ความหมายของผู้ตามและภาวะผู้ตาม ผู้ตามและภาวะผู้ตาม หมายถึง ผู้ปฏิบัติในองค์กรที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติให้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ แบบของภาวะผู้ตาม ได้แบ่งประเภทของผู้ตามโดยใช้เกณฑ์สองมิติ ดังนี้ มิติที่หนึ่ง คุณลักษณะของผู้ตามระหว่างความอิสระและความคิดสร้างสรรค์ และความคิดสร้างสรรค์ และขาดความคิดสร้างสรรค์ พฤติกรรมของผู้ที่มีความเป็นอิสระและความคิดสร้างสรรค์จะมีลักษณะเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มและเสนอวิธีการใหม่อยู่เสมอ ส่วนบุคคลที่มีลักษณะพึ่งพาผู้อื่นจะขาดความคิดริเริ่มและคอยรับคำสั่งจากผู้นำโดยขาดการไตร่ตรอง มิติที่สอง คุณลักษณะของผู้ตามระหว่างความกระตือรือร้น ความเฉื่อยชา คุณลักษณะพฤติกรรมของผู้ตามห้าแบบมีดังนี้ หนึ่ง ผู้ตามแบบห่างเหิน ผู้ตามแบบนี้เป็นคนเฉื่อยชาแต่มีความเป็นอิสระและมีความคิดสร้างสรรค์สูง ผู้ตามแบบห่างเหินส่วนมากเป็นผู้ตามที่มีประสิทธิผล มีประสบการณ์และผ่านอุปสรรคมาก่อน สอง ผู้ตามแบบปรับตาม ผู้ตามแบบนี้เรียกว่าผู้ตามแบบครับผม เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานแต่ขาดความคิดสร้างสรรค์ สาม ผู้ตามแบบเอาตัวรอด ผู้ตามแบบนี้จะเลือกใช้ลักษณะผู้ตามแบบใดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเอื้ออำนวยกับตัวเองให้มากที่สุดและมีความเสี่ยงน้อยที่สุด สี่ ผู้ตามแบบเฉื่อยชา ผู้ตามแบบนี้ชอบพึ่งพาผู้อื่น ขาดความอิสระ ไม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ห้า ผู้ตามแบบมีประสิทธิผล ผู้ตามแบบนี้เป็นผู้ที่ความตั้งใจในการปฏิบัติงานสูง มีความสามารถในการบริหารจัดการได้ด้วยตนเอง ครับ ขอบคุณครับผม